สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจกตัวโปรแกรม GOD POOL นะครับ เป็น ซี เอ็ม ดี ค่าดำนะครับ สามารถใช้ได้ทุกประเทศเลยนะครับ ให้เข้ามารับได้ที่ Discord นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ของทางร้านไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยโหดมากนะครับ เอาไปเล่นเดิมพันเนียนๆนี่กินนิ่มกินนิ่มเลยแค่นั้นแหละ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานกันเลยครับ โคตรง่าย ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ราชาเบทนะครับ แล้วก็ทำการสมัครบัญชีให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่สมัครเสร็จแล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมานะครับ เนี่ยจะเจอตัวโปรแกรม GOD POol นะครับ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นครับ เป็นโปรแกรมถาวรนะครับ สามารถเลือกปรับได้ สาม ระดับนะครับ Normal Mode Legend Mode นะครับ แล้วก็ Role Play Mode นะครับ เอาไปเดิมพันเนี่ยโคตรชิลเล่นเนียนๆเนี่ยผมไปทดลองมาแล้วว่าเล่นใน Star ได้นะครับผม แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยกดสั่งซื้อมานะครับ แล้วกดยืนยันนะครับ คุณจะได้คีย์นะครับ แล้วก็ไปดูที่ขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ หลังจากที่เราทำการซื้อคีย์นะครับ ให้ทำการเข้า Discord ของทางร้านมานะครับผม แล้วก็เลื่อนหาช่อง download นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะ ตรง download ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถ download ตัวโปรแกรมมาใช้งานได้เลยนะครับ หลังจากนี้นะครับ ให้ทำการเข้าเกมมานะครับ แล้วก็แตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เปิดไฟล์มานะครับ คลิกขวาหนึ่งทีนะครับ แล้วกด Run Admin นะครับ แล้วกดใช่นะครับ แล้วก็รอตัวโปรแกรม download สักครู่หนึ่งนะ ไม่นานนะครับ โอเค จะมาครับ นี่ครับ จะให้เป็นกรอกคีย์ที่เราซื้อมานะครับ แล้วก็กรอกไปเลย แล้วก็จะขึ้นมานะครับ ตัวโปรแกรมแค่นี้ครับ ไม่ง่าย ฟังก์ชันจะมีทั้งหมด สาม ฟังก์ชันนะครับ ก็จะมีทิ้งช่องทางการติดต่อไว้นะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับ จะเป็น normal mode นะครับ อันนี้ใช้ได้ทุกประเทศเลยนะครับ อันนี้จะเป็น Danger mode นะครับ ใช้ Star Combo ได้นะครับ อันนี้จะเป็น Role Play mode นะครับ ใช้ใน Role Play ได้นะครับ เนียนๆเลย ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะมาใช้ฟังก์ชันที่ สอง ให้ทุกคนดูครับว่ามันโหดแค่ไหนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เธอมองตาให้รองเท้าไปคู่ฟรีให้คุณไปใส่ลองมา Air Force One หรือคุณจะใส่บาลอง ตาไม่ลืมพี่ผมใส่มาสอง When you with me ไม่ต้องใส่อาภรณ์เอามากลายถึงทางชีวิตคุณไม่มีสิทธิ์มาสอนแล้วไม่ดีโทษปีกับกองน้องผมโสดมันอยู่กับบีและเรียกกะลีมาสอง Wanna be like ไอสัตว์มึงผิดทำน้อง You don't really give a fuck ให้ผมไปจีบจับจอง ใจเต้นดัง when you sing my song ชวนเต้นลำอยู่ข้างในงานพร้อม One of one ไม่ให้ใครมามอง อยากให้ไปพร้อมกันและเมื่อไหร่จะพร้อมใจไปทำไมไม่ใจกลับมา เก็บเป็นบทเรียนในทุกๆการจากลา มี you never know I'm a star แค่ให้รู้ you know what ผมอยากให้เธอเป็น number one แต่ไม่ใช่ว่าเธอจะทำอะไร